สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข่าวดีของชาวเมษนะคะครึ่ง ช่วงก่อนหน้านี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพฤหัส นะคะ เริ่มเดินหน้าแล้วสถิตภพการเงินของคุณเนี่ย อะไรต่างๆนานาในเรื่องของการเงินความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็จะเกิดขึ้น นะคะ เอาดาวพฤหัสการเรียนรู้ช่องทางหาเงินเงินทางไกลอะไรต่างๆ ก็น่าจะดีนะคะ เงินของคุณน่ะนะคะ แล้วก็ จะมองในมุมมองว่า นะคะ วันที่ 13 ที่ผ่านมาดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีด้วย ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ของชาวราศีเมษนะคะ ย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวพุธมาอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวพุธเนี่ย ก็คือเป็นคู่เจรจาต่างๆนานาการเจรจางานการตกลงงานการทำงานอะไรต่างๆนานาก็ย่อมส่งผลดีดาวพุธของคุณเนี่ยยังได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ นะคะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวพุธเนี่ยตำแหน่งลาภะอีกนะคะก็การสื่อสารการเจรจาการนัดหมายอะไรต่างๆนานาการเดินเรื่องเดินเอกสารไปเกี่ยวข้องกับการงานทุกอย่างก็น่าจะเริ่มขยับเริ่มดีขึ้นนะคะส่วนในบางท่านเนี่ย จะมองแค่ว่า บางเคสใครที่เหนื่อยหนักทำอะไรมาก่อนหน้านี้ นะคะ ก็ น่าจะมีอะไรที่ส่งผลความก้าวหน้าเพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยอยู่ร่วมกับพุธด้วยและอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุด้วยงานของคุณก็จะส่งผลดีส่วนใครที่อยากจะได้งานใหม่ก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ใครที่รอสัมภาษณ์รอเรียกตัวก็จะมีโอกาสใครที่รอการปรับการโปรโมทก็จะมีโอกาสนะคะตรงนี้ใครที่เหนื่อยทำอะไรมาจังหวะนี้นะคะก็จะมีความคืบหน้าที่ดีอยู่แล้ว นะคะการหาเงินของคุณค่ะนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเริ่มขยับแล้วในภพการเงินเนี่ยใครที่ทำเงินใครที่พยายามเรียนรู้ หรือคุณกำลังศึกษาหาข้อมูลการลงทุนเสี่ยงๆการลงทุนในอากาศก็เด่นแล้วก็ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะได้ตำแหน่งมหาอุดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปลายเดือนมาตั้งแต่ปลายเดือนมกรามาแล้วบางท่านจะมีโชคการเงินแบบปุบปับโชคการเงินแบบไม่คาดคิด นะคะ การเงินแบบไม่เปิดเผยการเงินจากอาชีพเสริมการเงินจากอาชีพส่วนตัวนี่สี่ข้อดีมากๆนะคะข้อดีมากๆงานที่ใครทำงานหาเงินต่างถิ่นแดนไกลก็จะเป็นจังหวะนะคะจะเป็นจังหวะ โอกาสของคุณด้วยเพราะว่าชาวราศีเมษช่วงนี้บางท่านก็จะมีเกณฑ์การเดินทางเช่นกัน นะคะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะเกิดโชคนะคะของชาวราศีเมษนั่นคือข้อดีนะคะดาวประจำตัวของคุณสถิตภพสาชะ บางทีคุณก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปติดต่ออะไรติดต่องานสาชะเลงไรเลงสุภะความเจริญการติดต่ออะไรใดๆก็ย่อมมาทำนำมาความเจริญมาให้นะคะหรือใครจะมุกใครที่มีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ ปัญหาคนใกล้ตัวก่อนหน้านี้ ก็เราก็น่าจะมีอะไรที่บอกว่า เรียกว่าเอาตัวรอดมาได้แล้วแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ระวัง อารมณ์การปะทะวิวาทะกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะหรือ ช่วงนี้ คุณอาจจะได้พบปะใคร พบปะคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นส่วนชาวเมษค่ะนะคะชาวเมษปลายเดือนนี้นะคะดาวพุธจะย้ายไปอยู่ร่วมกับราหู ก็ระมัดระวังการที่คุณจะต้องร่วมลงทุนอะไรกับใครนะคะหรือจะลงทุนอะไรใดๆ นะคะก็อย่าประมาทนะคะอย่าประมาทก็พุธกับราหูเนี่ยมันดาวคู่ศัตรูแต่มองในมุมดีนะคะคุณก็จะได้ผลประโยชน์การเงินนี่แหละการเงินช่องทางลับๆนี่แหละหรือคุณจะติดต่อนะคะติดต่อทำอะไรล่ะธุรกรรมการเงินอย่างเงี้ยก็ได้นะคะตรงนั้นก็เกิดขึ้นได้นั่นคือปลายเดือนนี้ที่มีดาวพุธจะย้าย ส่วนความรักค่ะนะคะความรักเนี่ยคู่รักช่วงนี้ส่งเสริม ใครมีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ปลองว่ามันตั้งแต่ปลายเดือนมกรามาแล้วล่ะนะคะตรงนั้นมันย้ายออกมาละก็ คู่ก็จะส่งเสริมในช่วงนี้ดีกว่านะคะคู่จะส่งเสริมทำอะไรก็คู่จะส่งเสริมหรืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางอะไรร่วมกันกับคู่ หรืออารมณ์ประมาณว่าอยากจะ ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกันก็ได้ร่วมกันได้นะคะ แต่ก็ระวังแค่ว่าบางทีก็ลิ้นกับฟันบ้างเป็นธรรมดา ส่วนสำหรับชาวโสดช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้พบรักนะคะชาวโสดเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์ก็คือดาวตัวแทนความรักดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย นะคะบางท่านอาจจะได้พบรักรักที่ยังไม่เปิดเผยอะไรอย่างนั้นคนมีตำหนิเข้ามาได้แต่ให้ระมัดระวังให้ดูดีๆด้วยว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะเพราะว่าศุกร์ราหูเนี่ยมันเป็นคู่เขาเรียกคู่ลุ่มหลงคู่เสน่หาคู่กิเลสตัณหานะคะก็ให้ดูดีๆไว้ก่อน นะคะตรงนี้บางท่านได้พบรักแบบไหน พบรักจากการติดต่อ นะคะติดต่อสื่อสารพบรักจากการเดินทางพบรักจากการเจรจานะคะพบรักทางไกลอันนั้นก็ว่ากันไปทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของชาวราศีเมษจะเป็นไงบ้าง นะคะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านเป็นผู้โชคดีมากๆค่ะ ชาวเมษนะคะตัวตนของคุณคิดอยากจะบุกเบิกคิดอยากจะทำอะไรคิดอยากจะเริ่มต้นลงทุนอะไรทำอะไรใหม่ๆโอกาสตอนนี้มาแล้วหรือคุณทำอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้เอ๊ะทำไมมันไม่มีอะไรดีที่ดีขึ้นหรือไม่คืบหน้าเลยนะคะด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจด้วยความตั้งใจจริงของคุณเนี่ยแหละค่ะการเงินคุณต้องดีขึ้นในช่วงจังหวะนี้ นะคะใครเปิดธุรกิจอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณก็ต้องมีความขยันมันคือความขยันน่ะนะคะทุกอย่างมันก็ต้องขยันนะคะโอกาสการทำเงินของคุณก็ต้องดีขึ้นด้วยการติดต่อเจรจาการงานอะไรต่างๆนานา ย่อมส่งผลดีนะคะใครที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะลูกค้ารายใหญ่นะคะลูกค้าน้ำดีลูกค้าใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีต่างๆก็จะนำพาโอกาสดีเช่นกันของชาวราศีเมษนะคะส่วนชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆเดินทางใกล้ๆก็ได้ นะคะเดินทางไปไหนก็ได้อะนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องอะไรธุรกรรมการเงินไปเกี่ยวข้องอะไรกันอยากจะได้รถคันใหม่ก็ได้ หรือคุณต้องถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่แน่นอนอยู่แล้วคุณน่าจะมีธุรกรรมการเงินไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวาร <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะหรือคุณอยากจะลงทุนทำอะไรให้กับบุตรบริวารถ้าบุตรบริวารคุณอยู่ในวัยทำงานก็มีโอกาสเช่นกัน บางท่านจะมีโชคการเงินเก่าๆหรือเงินที่คุณลงทุนทำอะไรมานะเงินลับๆเงินส่วนตัวและบางท่านก็จะมีโชคการเงินมาจากอาชีพพิเศษหรือบางท่านมีร้านค้าตัวเองมีงานประจำแต่ตัวเองมีร้านค้าร้านขายหรือตัวเองขายของอะไรตัวเองก็มีเงินเข้ามานะคะในช่วงจังหวะนี้โชคการเงินต้องดีขึ้นนะคะของชาวราศีเมษ ส่วนชาวราศีเมษค่ะเดี๋ยวขอขยายหน่อย นะคะใครรอเงินเก่า ลูกหนี้เก่า มันต้องมันเขาเรียกอะไร ต้องหมั่นทวงนะตอนนี้ถ้าหมั่นทวงอะได้นะคะส่วนใครที่มีปัญหาอยากจะออกงานอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานมีโอกาสได้ออกงานเปลี่ยนงานและย้ายงานใครคาดหวังงานใหม่ๆมาจากคนใกล้ตัวคนส่งเสริมก็จะมีโอกาสได้งานใหม่มาจากคนใกล้ตัวคนส่งเสริมช่วงนี้ชาวราศีเมษกำลังจะมีโชค เพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสถิตภพลาภะบางท่านก็จะมีโชคกับคนใกล้ตัวบางท่านจะมีโชคได้ซื้อของใหม่นะคะบางท่านก็จะมีโชคในเรื่องของอะไรเรื่องของงานต่างๆนะคะ โชคการลงทุนส่วนตัวลับๆก็ยังได้นะคะตรงนี้ เงินผลกำไรที่คุณได้รับกลับคืนมาอะไรก็ได้ในช่วงจังหวะนี้ด้วยเช่นกันนะคะแต่สิ่งสำคัญเลยค่ะใครที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเริ่มต้นงานส่วนตัวอาชีพ3อาชีพ4อาชีพ2มาเลยค่ะโอกาสมาแล้วของชาวราศีเมษในช่วงจังหวะนี้ นะคะ ส่วน คู่รักช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางการเที่ยวการพักผ่อนอะไรร่วมกันหรือจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับบริวาร นะคะ การทำอะไรร่วมกันกับบริวารได้หรือการที่คุณต้องวางแผนมองอนาคตชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวละอนาคตชีวิตความเป็นอยู่ของบุตรบริวารละนะคะอันนั้นก็ได้ นะคะตรงนี้หรือบุตรบริวารนำพาโชคนำพาข่าวดีมาให้ก็ได้ค่ะ นะคะส่วนในสำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ระมัดระวังนิดนึงการอะไรที่ต้องปกปิดปิดบังอะนะคะต้องระวังมากๆโดยเฉพาะเดี๋ยวดาวพุธจะย้ายไปด้วย ก็ต้องระวังปัญหาต่างๆปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะก็เรียกว่า หันตอนนี้ใครทะเลาะกันก็ให้หันหน้ามาประนีประนอมมาคุยกันดีๆส่วนบางท่านก็จะอาจจะหมายถึงการห่างได้ห่างคู่ได้ นะคะแต่เรามองว่าในหลายท่านที่ปกปิดปิดบัง ก็ต้องควรระวังมากๆนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณก็ว่ากันไป นะคะเราก็ต้องหันหน้าไปคุยไปปรึกษาเขาซิไปถามเขาซิไปงัดง้างปากเขาซินะคะ ไปถามเขาซิ ว่าเขาจะชัดเจนไหมอะไรอย่างนั้นนะคะส่วนสำหรับชาวโสดมีโอกาสพบรักค่ะแต่จะมองในมุมมองว่าระวังความรักที่ปกปิดปิดบังหรือเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณ แต่ก็ควรระวังด้วยรักที่เข้ามาเนี่ย <coughs> นะคะ ระวังจะมีในเรื่องของพวก ฉันชู้สาวก็ได้นะคะตรงนี้ก็ต้องควรระวังนิดนึงก็ให้ดูกันไปให้คุยกันไปก่อนหรือบางท่านมีรักเข้ามาก็จริงแต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนักอะไรอย่างนั้นได้ทั้งนั้นคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานนะคะการติดต่อเจรจานะคะงานใหม่ที่ทำงานใหม่อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะคะแต่ทุกอย่างก็ต้องให้ดูไปเรื่อยๆดูกันไปก่อนนะคะตรงนี้หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงคนมีตำหนิก็ได้ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะชาวราศีเมษ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ดาวพฤหัสเริ่มเดินหน้า14 กุมภาพันธ์มาแล้วอะ ใดๆแล้วแต่เนี่ยเงินตอนเนี้ย บางท่านหาเงินหลายช่องทางเงินลับๆตัวเองนะ งานค่ะ มีความสำเร็จมีความเจริญมีความรุ่งโรจน์มากๆนะคะใครหวังงานใหม่จะได้งานใหม่ใครรอเรียกตัวก็จะได้โดนเรียกตัวใครรอการปรับโปรโมทก็จะมีโอกาสได้ปรับโปรโมท บางท่านได้งานทางเลือกใหม่ๆงานที่2นะอาจจะไม่ใช่ว่าโอ้โหทุนต้องออกงานย้ายงานบางท่านได้งานเพิ่มงานคู่ขนานเพิ่มก็มีแต่ใครที่ออกงานย้ายงานใครรองานใหม่คุณได้งานใหม่เลยนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ ติดต่อเจรจาการค้าการขายวาจาค่ะเท่านั้นเอง นะคะเหนื่อยยังไงก็ต้องวาจานะคะนำพาอะไรก็ต้องนำพาการเงินมาให้ นะคะบางท่านจะมีโอกาสได้งานทางไกลก็มีการเดินทางไกลก็มีนะคะการไป บุกการไปทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยหรือคุณจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางที่ไปติดต่อธุรกิจ ช่วงนี้สมหวัง นะคะการทางไกลเข้ามา การติดต่อการตกลงข้อตกลงสัญญาว่าจ้างงานก็ได้หรือมีข้อตกลงธุรกิจ โอกาสมาทั้งนั้นเลยนะคะของชาวราศีเมษโอกาส ความสำเร็จในข้อตกลงนั้น แต่ใดๆก็ต้องลุย นะคะต้องสร้างต้องขยันด้วยหรืออารมณ์ประมาณแบบไหนอะอารมณ์ประมาณว่าคุณทำอะไรมาแล้วอะนะคะตอนนี้ผลตอบรับมันก็ต้องคืนมาแล้วล่ะส่วนใครที่ต้องเปลี่ยนแปลงคุณจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมากๆเลย เปลี่ยนแปลงคือจุดเปลี่ยนเลยนะคะ จุดพลิกผัน จุดพลิกวิกฤตเป็นโอกาส แล้วก็บางท่านได้เปลี่ยนตัวเองได้โยกย้ายทั้งบ้านได้โยกย้ายทั้งงานได้งานไกลๆก็มีเพราะคุณต้องหาเงินอะไรไกลๆนะคะการเงินของคุณไปตกตำแหน่งอะไรไปตกตำแหน่งสุภะอย่างเงี้ย ไปตกตำแหน่งมรณะอย่างเงี้ยบางท่านได้เงินที่ไกลการเดินทางไกลการติดต่อธุรกิจข้อตกลงทางไกล และบางท่านก็อาจจะต้องได้เงินอะไรเก่าๆเราออกงานมาเราต้องได้เงินนะคะบางท่านรอเงินอยู่ก็อาจจะมีโอกาสได้เงินเก่าๆที่เข้ากลับมาด้วยเช่นกัน นะคะนั่นคือในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนใครอยากจะทำเปิดร้านค้า นะคะเปิดร้านค้าเปิดร้านขายเปิดร้านอะไรต่างๆนานาเนี่ยอีกหนึ่งอาชีพของคุณคุณมีโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะมีโอกาสมากๆส่วนช่วงนี้ ใครรอคอยการปรับการโปรโมทการโยกย้ายการปรับตำแหน่งนะคะจะมีโอกาสใครรอคอยข่าวดีในเรื่องของการสมัครสอบสัมภาษณ์ก็จะมีโอกาสมากๆแล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยของชาวราศีเมษ นะคะดาวประจำตัวของคุณเนี่ย มันออกมาจากตำแหน่งอ่อนกำลังตั้งแต่ปลายเดือนมาแล้วอ่ะ อยู่ตรงนี้สักพักใหญ่ๆอะค่ะนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ ใครจะไปสัมภาษณ์งานมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งานแล้วได้สัมภาษณ์ผ่านถึงแม้ว่ารู้สึกว่าเอ้ย งานที่คุณไปสัมภาษณ์คุณจะประมาทหรือคุณจะเกรงๆหรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคู่แข่งอะไรอย่างนั้นอะนะคะ เงิน มีเงินเข้ามาหมุนเวียนค่ะแล้วก็มีรายจ่ายเช่นกันการเงินของคุณอะ มีรายจ่ายคนใกล้ตัว นะคะ รายจ่ายบริวาร การเงินใครซุ่มเงียบหาเงินเหนื่อยหนักหาเงินมาตอนนี้การเงินเขาต้องเปลี่ยนเป็นในทิศทางที่ดีแล้วพ่อค้าแม่ขาย นะคะงานทำงานหนักก็ต้องส่งผลดีกับชาวราศีเมษเช่นกัน นะคะส่วน การได้อะไรมามันก็อาจจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายซะทีเดียวบางทีมันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย การติดต่อการสื่อสารต่างๆมันก็จะนำพาการเงินมาให้ ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงินนะคะไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย ไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวได้ไหมได้นะคะตรงนี้ หรือบางท่านช่วงนี้อยากจะมีที่ทำกินใหม่ มีโอกาสได้ที่ทำกินใหม่ อุ้ยโชคมาน่ะตัวเอง แต่เรามองว่าโชคตรงนี้ของตัวเองอ่ะมันคือการกระทำที่ตัวเองรอคอยเงินหรือคุณเอาเงินตัวเองไปลงทุนอะไรมาแล้วระยะยาวสักพักหนึ่งแล้วได้ผลกำไรกลับมาการลงทุนตรงนั้นนะคะอะไรก็ได้ที่คุณลงทุนลงไป แต่บางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายการเงินกับคนใกล้ตัวด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีแนวเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงิน ใครที่จะลงทุนทำอะไรกับใครก็ตามถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวคุณต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนนะเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะคะ ใครรอการปรับโปรโมทขึ้นตำแหน่งโอกาสมาแล้วจ้ะเมษ ข่าวดีมาแล้ว นะคะข่าวดีมาแล้วข้อตกลงการเงินก็มีความสำเร็จด้วยดีพ่อค้าแม่ขายก็จะรับทรัพย์เช่นกันของชาวราศีเมษช่วงนี้อย่าลืมว่าดาวการเงินเป็นมหาอุด นะคะบางท่านมีเงินลับๆเงินไม่เปิดเผยด้วยเงินไม่ได้บอกใครด้วยมีช่องทางแสวงหาเงินของคุณเอง เงินอาชีพที่2อาชีพที่3อะไรใดๆก็ได้ นะคะ ธุรกิจกิจการการค้าการขายเริ่มช่องทางการเงินก็ขายคล่องขึ้นดีขึ้น นะคะติดต่อเจรจาก็ต้องดีขึ้นลูกค้าก็ต้องเข้ามามากขึ้น เมษน่ะเด่น ใครจะเรียนรู้การลงทุนมีโอกาสได้เรียนรู้การลงทุนนะ ชาวเมษช่วงนี้ใครอยากจะ เรามองว่าคุณกำลังจะ มีโชคในบ้านด้วยนะเนี่ย นะคะแล้วก็จะมองในมุมมองว่าบางท่านอาจจะอยากจะปรับปรุงบ้านอย่างเงี้ย นะคะ หรือบางทีคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณมีลูกหลานที่โตแล้ว คุณต้องเตรียมความพร้อมแล้วให้เขามาศึกษาดูงานหรือมาเขาเรียกอะไรอ่ะมาทำงานแล้วนะคะถ้าใครมีเจ้าของมีธุรกิจที่บ้านคุณก็ต้องเตรียมตัว ละว่า ผ่องถ่ายละให้ลูกหลานมาเรียนรู้งานละนะคะก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้แต่ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงินการศึกษาเล่าเรียนของบุตรของบริวารด้วยค่ะเช่นกัน นะคะ และบางท่านก็มองในมุมกลับก็จะมีโชคกับบริวารเช่นกัน โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตำแหน่งของโชค ชาวราศีเมษกัน โชคมาจากการทำงานค่ะการเหน็ดเหนื่อย <laughs> ดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารอ่ะสู้ขยันลุยอย่างเดียวอ่ะ นะคะทุ่มกำลังทำงานอย่างเงี้ยก็จะได้โชคการเงินที่เข้ามานะคะส่วนบางท่านจะได้เงินอะไรเก่าๆบางสิ่งบางอย่างที่คุณลงไป ส่วนช่วงนี้โชคหมายถึงการติดต่อการเจรจาอะไรก็นำพาการเงิน ส่วนช่วงนี้ใครอยากจะทำบ้านก็จะมีโอกาสได้ทำบ้าน นะคะการทำบ้านได้การปรับปรุงบ้านได้การต่อเติมบ้านได้ได้ทั้งนั้น นะคะ การเงินจะไปกับบ้านได้ ทำบ้านใหม่ ส่วนบางท่านไม่ได้ทำบ้านใหม่บางท่านได้ยกย้าย ได้ไปไกล ก็มี เพราะบางท่านอาจจะได้หาเงินที่ไกลอะไรอย่างนั้นนะ แล้วก็ช่วงนี้บางท่านก็จะมีโชค แฟนอาจจะให้อะไรก็ได้นะชาวเมษ นะคะคุณก็จะมีโชคหรือคุณกำลังจะมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าปุบปับฉับพลันได้โชคไม่คาดคิดไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะคะหรือโชคแบบว่าตัวเองหาเงินส่วนตัวลับๆได้และโชคงานใหม่เกิดขึ้น ถึงได้บอกว่าใครรองานได้งานแล้วจ้าโชคของคุณเกิดขึ้นน่ะอยู่ที่คุณอยู่ที่การกระทำของคุณอยู่ที่สิ่งที่คุณหวังตอนนี้ว่าคุณหวังอะไรหวังงานคุณก็ต้องได้งานคุณหวังเงินจากที่รอคุณก็ต้องได้เงินจากที่คุณกระทำแล้วรอ นะคะตรงนี้ บางท่านเนี่ยก่อนหน้านี้มีในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกาย นะคะ อ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็น่าจะผ่านพ้นมาได้แล้วสุขภาพร่างกายเนี่ย ใครทำงานส่วนตัวใครทำงานที่ไม่พึ่งองค์กรใครทำงานที่ต้องใช้ความคิดความรู้ชิงไหวชิงพริบหาเงิน ชิงไหวชิงพริบเยอะแยะ นะคะโอกาสการทำเงินก็จะเกิดขึ้นด้วยชาวเมษช่วงนี้การเงินเด่น นะคะเด่นในเรื่องการเงินไม่มีอะไรฟ้องดาวพฤหัส เดินหน้าดาวศุกร์มหาอุดดาวศุกร์ก็คือดาวจันทร์การเงินนะคะโอกาสการทำเงินของคุณเกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะนี่คือเรียกว่าโชคของคุณนะ แล้วอย่าลืมว่าช่วงนี้โอ้โหดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ย ได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกไปตกร่วมกับดาวเจ้าเรือนการงานอีกเป็นคู่สมพลอีกคุณก็กำลังจะมีโอกาสบุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆอีกหนึ่งช่องทางรายได้ ช่องทางการงาน นั่นก็คือว่าโชค มา ดูความรัก โชคเงินลงทุนเสี่ยงๆ ใครลงเอาไว้น่าจะมีเข้ามานะแต่คุณจะลงทำอะไรแล้วคุณผีผลามคุณอย่าพึ่งนะคุณต้องคิดให้รอบคอบนะแค่นั้นเองอะนะคะ คู่รักมีอะไรก็น่าจะ ได้คู่ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังด้วยล่ะ และข่าวดีมากๆเลยจากการที่คุณไปติดต่อเจรจาอะไรก็แล้วแต่ติดต่องานอะนะคะหรืองานอะไรใดๆที่คุณรอการปรับโปรโมทอะก่อนหน้านี้โอ้โหชวดฉลูขันเถาะมาอย่างเงี้ยพลาดเขาเรียกว่าพลาด ทำอะไรก็หน่วงหนักไม่มีอะไรดีขึ้นตอนนี้ก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นยกเว้นจากว่าใครที่ทำงานอยู่ระวังปัญหาในสายงานก็คือเพื่อนร่วมงาน นะแต่เราก็มองว่าด้วยการชี้แจงของคุณหรือด้วยสติปัญญาอะไรของคุณเนี่ยคุณสื่อสารอะไรเนี่ย นะคะด้วยเหตุและผลเขาก็น่าจะเข้าใจส่วนบางท่านไม่มีบางท่านออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานได้งานใหม่ที่ดีกว่า จุดเปลี่ยนแปลงโอกาสขึ้นไม่เอาแล้วฉันอยากจะต้องการไปงานทางเลือกใหม่ นะคะ คุณอาจจะมีแอบติดต่อที่ใหม่ไว้แล้วอะ ส่วนช่วงนี้ชาวเมษจะได้เงิน แล้วก็จะมีในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของบ้านทรัพย์สินรถ และก็จะมีรายจ่ายบางท่านจะมีรายจ่ายในเรื่องของรายการลงทุนธุรกิจใหม่ๆบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆและก็รายจ่ายไปกับการเดินทาง นะคะด้วยเช่นกันส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ระวังอะไรที่คุณปกปิดปิดบังระวังในเรื่องของปัญหาฉันชู้สาวระวังในเรื่องของการผิดศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณกระทำหรือเขากระทำระวังนิดนึง นะคะก็ต้องควรระวังหันหน้ามาคุยกันให้รู้เรื่องให้เข้าใจ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหรือบางท่านค่ะห่างกันแล้วแต่มันยังมีอะไรที่เป็นพัฒนาการร่วมกันอยู่ ค่าใช้จ่ายร่วมกันธุรกิจร่วมกันผลประโยชน์ร่วมกัน ความรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน อย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะมีข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สามารถตกลงได้ นะคะเป็นการตกลงได้นะ ตกลงในผลประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนใครที่เป็นแฟนต่อกันน่ะแล้วมีอะไรปกปิดปิดบัง นะคะก็ระวังความลับมันจะไม่มีในโลกมันจะเกิดขึ้น นะคะ อาจจะมีคนมาส่งข่าวอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะแค่มองว่า บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการห่างเหินเว้นระยะห่างด้วยซ้ำ นะคะแต่ใครก็แล้วแต่ที่เงียบไปแล้วเงียบหายไปแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าเขานี่แหละมีลับลมคมในกับคุณเองนี่แหละ นะคะ มันก็มาจาก เรื่องของปัญหาฉันชู้สาวปัญหาความลับโลภโกรธหลงปัญหาการผิดศีลปัญหาการแอบมีอะไรลับๆหรือหมายถึงอะไร เขาอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่เขาต้องการเอาตัวรอดการทิ้งปัญหาการไม่สนใจการไปเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆของเขาก็ได้ มาดูชาวโสดราศีเมษกันค่ะ ชาวโสดเมษนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวโสดเมษ ว้าว ชาวโสดเมษรักค่ะความรักมาค่ะอาจจะได้คนที่แบบว่าเขาทำงานหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดีที่มั่นคงจะเข้ามาได้มาส่งเสริมคุณได้นะตรงนี้ ไพ่ก็ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนมากๆเลย นะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะพบรักจริงๆพบรักแบบรักดีๆจริงๆก็มีนะคะเพราะดาวศุกร์ก็มาหาอุดด้วย นะคะ บ่งบอกไพ่บ่งบอกถึงดาวศุกร์ขึ้นมาให้เห็นอีกต่างหาก แต่บางท่านก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าเจ้าชู้กุ้มกิ่มหรือคุณอาจจะได้พบรักมาจากการติดต่องานเจรจาการงานหรือคนใกล้ตัวเพื่อนอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเพื่อนให้ดูดีๆหรือถ้าเป็นคนใกล้ตัวก็ต้องดูดีๆว่าเขามีอะไรปกปิดกับเราหรือเปล่า นะคะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะหมายถึงอะไรอ่ะ คนมีตำหนิคนทางไกล คนทางเลือกโอกาสทางเลือกความรักได้ทั้งนั้น หรือคุณ มี ใครที่คุณคุยก็ได้สองคนก็ได้ นะคะแต่คุณยังไม่พร้อมเลือกนี่อันนั้นก็ได้ แต่แค่ อะไรก็แล้วแต่ระวังคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีอะไรปกปิดกับคุณเท่านั้นเอง ถ้าใครโชคดีก็ได้คู่เลยค่ะ ฟ้องขึ้นมาว่าเวลานี้บางท่านจะได้คู่นะคะคู่ที่คู่สเปคคู่เสน่หาคู่ที่ใช่คู่ที่อยากได้คู่ที่อยากได้มานานอะไรอย่างนั้นน่ะหวังมานานแล้วบางท่าน ก็จะมีโชคแบบนี้นะคะ ควรไอสิ่งที่ควรระวังก็ต้องควรระวัง นะคะอันนั้นชี้แจงไปแล้ว ส่วนบางท่านก็จะมีรักปุบปับนะ ก็มีด้วยนะเท่าที่เห็น แล้วใครมีคนเข้ามาคุยแล้วยังไม่ชัดเจนอ่ะคุณก็จะรู้สึกอ่ะนะคุณก็จะรู้สึกได้อ่ะว่าเอ๊ะทำไมไม่ยอมชัดเจนสักทีหนึ่งเขาต้องมีอะไรเงื่อนงำหรือเปล่า ความรักไม่เห็นดีขึ้นเลยไม่เห็นชัดเจนมาเป็นความสัมพันธ์เลยเป็นแฟนเลยก็มีจุดเปลี่ยนเช่นกันนะคะจุดเปลี่ยนเช่นกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะของชาวราศีเมษ เป็นยังไงบ้างเอ่ยบทสรุปของคุณ โชคและก็โอกาส การงานการเริ่มงานใหม่ การทำอะไรใหม่ๆงานที่ลับๆงานส่วนตัวก็ยังได้ นะคะของชาวราศีเมษชาวราศีเมษก็ควรระวังคนใกล้ตัวสร้างปัญหา นะคะ การผิดใจกันได้กับเพื่อนร่วมงานได้ความก้าวก่ายก็ระวังนิดนึงเท่านั้นเอง นะคะส่วนช่วงนี้ชาวเมษใครที่ต้องเดินทางหรือการที่คุณจะต้องไปติดต่อธุรกิจการงานต่างถิ่นแดนไกลจะนำพาโชคการเงินมาสู่คุณจะนำพาความมั่นคง มาสู่คุณค่ะ ชาวโสดบางท่านก็แต่งกับงานมากๆเลยเนี่ย ตอนนี้ แต่บางท่านก็จะมีโชคความรัก เกิดขึ้นแต่ก็ขอให้เช็คโปรไฟล์เท่านั้นเอง นะคะจะมีโชคความรักเกิดขึ้นอาจจะได้คนที่เข้ามาส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังก็ได้และบางท่านก็อาจจะได้พบรักต่างๆถิ่นแดนไกลก็ยังได้ นะคะของชาวราศีเมษ ส่วน อารมณ์ประมาณแบบไหนพบรักสายงานอย่างเงี้ย นะคะอารมณ์ประมาณแบบไหน รักทางไกลแต่บางท่านก็อาจจะมีคนรู้จักเก่าๆเข้ามา นะคะ อันนั้นคือชาวโสดนะส่วนคนที่มีปัญหาความรัก ทุกอย่างอยู่ที่ขึ้นอยู่กับการกระทำเลยล่ะถ้าคุณใช้ความพยายาม ที่จะให้ไปต่อได้ก็จะไปต่อแต่ถ้าไม่มีความพยายามที่จะไปต่อมันคือทางแยก นะคะตรงนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะชาวราศีเมษใครที่เป็นชาวราศีเมษ พิมพ์เลข3ตัวเดียวพอเลขเดียวนะคะจะได้รับทราบว่ายังมีชาวราศีเมษติดตามรับฟังรับชม ขอให้ต่อจากนี้ไปชาวราศีเมษปีนี้เป็นปีของความรุ่งเรืองแล้วนะคะโชคในรอบ18ปีชีวิตในรอบ18ปีนะคะโชคความสำเร็จโอกาสการนะคะจะเกิดขึ้นนะชาวราศีเมษก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆความสมหวังสมปรารถนาสมความสำเร็จ ตามเป้าหมายชีวิตนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ใดๆช่วงนี้คุณบางท่านก็จะมีโชคด้วยเช่นกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะสวัสดีค่ะ